สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มาร์เก็ต คลิปนี้ผมพามาชม ปลาหางนกยูงนะครับ ก็เป็น ลูกปลาหางนกยูง ตรงนี้ก็มีหลายขนาดนะครับ มีตั้งแต่เดือนกว่า จนไปถึงเพิ่งเกิดเลยนะ ผมก็ใส่ปนๆกันไปนะครับ แล้วก็มีบางตัว สีมันจะออกเพี้ยนๆเลยนะ นะครับ ก็ใช้ไม่ได้นะ ในภาพนี้ก็เป็นปลาฟูลแบ็กนะครับ ที่อยู่ในตู้ปลาขนาดสัก เจ็ดแปด นิ้วนะ จะเห็นว่ามัน มีหลายสีนะครับ ตอนนี้ก็มีอายุประมาณ สอง เดือน จริงๆมันเป็นฟูลแบ็กนะ แล้วก็มีบางตัวที่สีมันเพี้ยนนะครับ ที่จะเห็นหางมันเป็นสีส้มๆนะ ก็เพี้ยนนะครับ มันไม่ได้ตามต้นฉบับ พ่อกับแม่เนี่ยก็เป็น ฟูลแบ็กสีดำนะครับ แต่ว่าลูกออกมาก็มีบางตัวนะครับ มันจะมีสีส้ม ออกสีส้มๆนะ มาแซมนะครับ ก็เสียไปเลยนะ ก็สันนิษฐานว่านะครับ ลักษณะนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่สายพันธุ์มันยังไม่นิ่งนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะมีการผสมพันธุ์ ก่อนที่ผมจะได้ปลาชุดนี้มานะ อาจจะมีการผสมพันธุ์กันมาก่อนนะครับ ซึ่งอาจจะ เป็นตัวเมียฟูลแบ็ก แล้วมีตัวผู้ สายพันธุ์อื่นนะครับ เข้ามาผสม ก็เป็นไปได้นะ ที่ทำให้ลูกปลามันเพี้ยนไปนะครับ ก็จะเห็นว่าบางตัว ของผมเนี่ยก็จะมีเป็นฟูลแบ็กนะครับ คือเป็นสีดำเลยตัวผู้นะ แล้วก็มีที่เป็น สีส้มๆด้วยนะครับ มีสองแบบเลย นะครับ มีสองอย่างผสมกันมา ส่วนตัวเมียไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ตัวเมียก็จะออกสี ดำๆอ่อนๆเหมือนเดิม แต่ตัวผู้เนี่ยเห็นชัดเลย นะครับ ว่ามีสีเพี้ยนนะ บางตัวจะมีสีส้มๆเข้ามา พอจะมองเห็นนะครับ ในตู้ผมเนี่ย จะมีบางตัวที่มีหางเป็นสีส้มๆนะ แล้วก็จะมีบางตัวที่เป็นปกติคือดำทั้งตัวเลย ตัวมันดำด้วยมองยากนะ นะครับ อันนี้มีตั้งแต่เพิ่งเกิดเลยนะ แล้วก็ตัวใหญ่เนี่ยจะประมาณเดือนกว่า อาหารนะครับ ผมก็ให้เป็นอาหาร มีอาร์ทีเมียนะ มีไข่อาร์ทีเมีย แล้วก็พวกลายแดง แล้วก็มี เป็นอาหารเม็ดนะครับ เป็นอาหารปลาหางนกยูงนะ เป็นแบบผงๆนะ ก็สองสามอย่างนะครับให้ เนี่ยตัวใหญ่นี่จะอยู่ประมาณเดือนกว่า ก็ปนกันไปนะครับ เพราะว่ามันออกไม่เท่ากันไง บางทีมันออกมาสามสิบตัวบ้างสี่สิบตัวบ้าง บางทีก็ออกมาทีห้าตัว เวลาจับแยกมานะครับ มันก็ เลยตัวไม่เท่ากัน ก็คอยไปดูนะครับ เวลาผ่านไปสักเจ็ดวัน ก็ไปดูพ่อแม่ปลานะ มันก็จะออกลูกมา เยอะนะครับ แล้วก็มาตักออก แล้วก็มาแยกใส่บ่อ นะครับ แยกใส่บ่อแบบนี้ละ ผมมีทั้งบ่อทั้งอ่างเลยนะ เนี่ยครับ ตัวนี้มัน เนี่ยมันมีแซมเป็นป่ะมันมีสีฟ้าแซมตรงหาง อันนี้เป็นฟูลแบ็กนะเนี่ย แต่ว่า เลือดมันไม่นิ่งนะครับ จากพ่อแม่มันในเลือดไม่นิ่งเนี่ย พอลูกออกมาก็ สีมันก็เพี้ยน กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ตัวลายๆด่างๆ นี่มองเห็นไหมนะครับ เนี่ยผมมีหลายขนาดเลยเนี่ย อาหารก็ให้สลับกันไปนะครับ บางทีตอนเช้าให้ ไรแดง พอตกตอนเย็นก็ให้เป็น อาหาร ผงนะครับ เป็นผง อาหารปลาทั่วไปนะ อาหารปลาหางนกยูงเนี่ยแหละเป็นผง ก็โตเร็วนะครับ โตเร็ว เดือนกว่าก็มองเห็น เพศแล้วนะครับ ตัวเมียตัวผู้แล้ว ผมว่า ปลาหางนกยูงฟูลแบล็กเนี่ยมันจะโตเร็วนะ แต่ว่าสีมันเพี้ยนนะครับ คอกนี้สีมันเพี้ยน เดี๋ยวผมต้อง เพาะพันธุ์ใหม่นะ อันนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้มีตะข่ายกั้นนะ เพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยมันจะมีนกมากินปลานะครับ ทำให้กั้นเนี่ยมันกินหมดเลยนะ เสียปลาไปหลายตัวแล้วนะครับ พอมากั้นตะข่ายแบบนี้ก็ รอดนะ โดยเฉพาะเจ้านกกางเขนมันก็ชอบมากินปลาหางนกยูงนะ บ้านใครนะครับ เจอนกกางเขนนะระวังนะ ถ้าเลี้ยงปลาหางนกยูงเนี่ยมันก็กินนะ สักสามเดือนเนี่ยก็โตใหญ่เลยนะครับ ออกลูกได้เลย อันนี้ก็พามาชมนะครับ ปลาหางนกยูงฟูลแบ็กของผมนะ อันนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรแล้วนะครับ เป็นเพี้ยนแล้ว ชุดนี้ก็ใช้ไม่ได้เลยนะครับ ตัวเมียไม่ค่อยเห็นความเพี้ยนเท่าไหร่หรอก แต่ว่าตัวผู้เนี่ยจะเห็นชัดเลยนะครับ ตัวไม่ดำไงเป็นด่างๆ มีฟ้าๆส้มๆอะไรไม่รู้ คลิปนี้ก็พอเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ยังไงแล้วกดติดตามผมนะ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมพามาดูปลาหลายๆชนิดนะครับ ที่ผมเลี้ยงเอาไว้นะ วันนี้ก็พามาดูลูกปลาหางนกยูงฟูลแบล็กนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ